สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เราจะมา unboxing สิ่งที่เรารอคอยมานานแสนนานนั่นก็คือ อันนี้นั่นเองนะครับผมเอามีคัตเตอร์มาก่อนอ่ะอันนี้นะครับเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผมก็คือเป็นอัลบั้ม Map of the Soul 7 นะครับผมอัลบั้ม BTS นั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยเป็นคนไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่ค่อยอินกับนักร้องไม่ค่อยติ่งอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ BTS นี่เป็นวงแรกเลยที่ชอบมากๆนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมา unboxing อัลบั้มแรกเลยที่เคยซื้อในชีวิตนี้นะครับผมก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมและระหว่าง unboxing นะครับผมเราจะพูดไปด้วยนะครับว่า ทำไมนะครับเหตุผลอะไรเราถึงชอบ BTS ขนาดนี้นะครับมีเหตุผลอะไร ต้องบอกก่อนว่าเรา ผมเนี่ยไม่ได้ติ่ง BTS ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคือมาชอบตอนที่เขาดังแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาดังขนาดนี้นะครับผมแต่ก็ชอบมากนะวงนี้ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูก่อนดีกว่า ก็จะมีรูปครบ รูปเอ๊ะทำไมรูปมีแค่6คนอ๋อมันตัดไปมันติดขอบอยู่คนหนึ่งนะครับผมจริงๆมี7คนนะครับ BTS โอเคเราจะมาแกะ โอ้ เจ็บครับ ออกไป เดี๋ยวนึงนะเราจะกรีด ให้มัน ตัดง่ายขึ้น เป็นอะไรที่แกะยากจริงๆนะครับผม โอเค เราได้มาแล้วนะครับผมอัลบั้ม Map of the Soul 7 นะครับผมซึ่งมีทั้งหมด 4 อันด้วยกันนะครับผมต้องบอกก่อนว่าอัลบั้มนี้สั่งมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับผมเดือนกุมภาสั่งมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะ ทีนี้อัลบั้มนี้เราสั่งผ่านเพื่อนเราซึ่งชื่อว่าอีหมวยนั่นเองนะครับผมซึ่งอีหมวยเนี่ย คือการ unboxing ครั้งนี้ objective หลักของเราเลยนะครับคือเราต้องการความหมั่นไส้จากเพื่อนเราครับผมซึ่งมีติ่ง BTS อยู่อีก2คนครับที่เป็นเพื่อนเราซึ่งชื่อว่าอีหมวยกับอีจ๋านั่นเองนะครับผมอีหมวยเนี่ยก็สั่งอัลบั้มจากที่เดียวกับเรานะครับเป็นคนสั่งให้เรานั่นเองซึ่งทีเนี้ยเราอยากเปิดให้ได้การ์ดของจองกุ๊กนั่นเองนะครับผมซึ่งพวกมันชอบกันนะจริงๆเราไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษนะครับใน BTS ก็ชอบทุกคนนะแต่ว่า เราอยากได้การ์ดของจองกุ๊กเพราะว่าจะทำให้อีหมวยหมั่นไส้นะครับเพราะมันอยากได้มันอยากแลกนะครับแต่เราจะไม่แลกกับมันนั่นเองนะครับผมลองดูเห็นปะวะเห็นปะวะไม่เห็น นี่จะมีทั้งหมด4แบบด้วยกันนะครับผม4แบบ มีสีออกดำๆหน่อยแล้วก็จะออกชมพูหน่อย แล้วก็จะ มีสีชมพูนะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนั่นเอง มี4แบบ ซึ่งด้วยความรวยของเราเราสั่งมาทั้งหมด4แบบเลยนะครับทุกคนเราก็จะมาเปิดทั้งหมด4แบบเลยไม่เคยเปิดอัลบั้มมาก่อนเลยนะไม่เคยซื้ออัลบั้มด้วยในชีวิตไหนมาลองดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น อะไรครับเนี่ย มันคืออ๋อมันคือรูปนั่นเอง อ่ะลองดูมันคือรูปนะครับผม รูปของ รูปรวมนะทุกคน คือรูปรวมอ่ะลองดูประมาณนี้เขาให้มัน4รูปเหรอ4รูปโอเค เก๋ๆไปอ่ะเรามาเปิดอัลบั้มกันดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไม่เคยดูมาก่อนเลยนะ ซึ่งจะเล่าเราวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับทุกคนว่าทำไมเราถึงชอบ BTS อะ BTS เนี่ยเป็นวง ต้องบอกก่อนว่ารู้จัก BTS เนี่ยจากเพลงแรกนะครับ ที่ คือไม่รู้เคยฟังเพลงนี้มาเฉยแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของ BTS นะแล้วมันติดหูดีเราเลยกลับไปฟังและนั่นแหละทำให้รู้จัก BTS ซึ่งไอเพลงแรกของเราที่ฟังเนี่ยเราฟังตอน นั้นเป็นรุ่นพี่ปี 2 ก็คือจะต้องมีรับน้อง AU Camp ใช่ไหมในมหาลัย ABAC นะมีงานรับน้องซึ่งเราก็เป็นรุ่นพี่ไงแล้วเราก็ไปฝึกโชว์รับน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพลงอ่ะมันร้องว่ากินแตงโมไหม
내 피땀 눈물
เราก็เลยไปหาฟังดูซึ่งเราซ้อมเพลงนั้นบ่อยมากจนมันติดหูนะมันก็เลยต้องไปหาฟังดูว่า มันเป็น ของใครนะครับผมกินแตงโมไหม
땀 눈물
นะครับจริงๆมันก็คือเพลงชื่อ Blood Sweat and Tears นะเราก็หาฟัง อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเปิดมา มี การ์ดลายเซ็นนะทุกคน การ์ดลายเซ็นกับอะไรครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีเป็นโน้ตนะครับเห็นเขาเขียนว่า The Note วางไว้ก่อนการ์ดลายเซ็นแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย Map of the Soul 7อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าสแกน <laughs> เขาบอกว่าสแกน the QR code on WePlay to get emblem and cash สแกนแล้วจะได้ cash นะแปลกดีเนาะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะทุกคนสติกเกอร์ซึ่งมีหลายคำ แปลกๆซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะก็นี่ครับ คู่มือ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเนื้อร้องเพลงกับ เครดิตของเพลงนะ อันนี้คือหนังสือ BTS นะครับผมมันออกมาอย่างนี้นะทุกคน พึบพึบพึบ นี่ Map of the Soul 7อ๋อมันจะเป็นรูปเป็นกระดาษแบบนี้ เป็นรูปรวมนะเนี่ยมองไม่เห็นนะมันดำๆเพราะอัลบั้มนี้เขาเน้นแบบ สีดำแบบเท่ๆนะแบบ Black Swan อะไรอย่างนี้นะ อ๋อนี่เป็นรูป รวมหลายๆเซตนะครับทุกคน จะเป็นเซตสีดำนะเพราะว่าปกอัลบั้มนี้น่าเป็นสีดำเขาเลยแบบทำสีดำมานะครับผม อันนี้นะครับอัลบั้มนี้มันก็จะมีซีดีนะซึ่ง จริงๆก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอยากได้ซีดีหรอกนะเพราะว่าฟังจาก YouTube เอาอยู่แล้วนะแต่ก็ซื้อเป็น เก็บเป็นที่ระลึกไว้นะครับผมเพราะเป็นวงที่ส่วนตัวชอบวงนี้มากนะ ส่วนตัวชอบวงนี้มากอ่ะการ์ดของเรา ใบสำคัญส่วนใหญ่พวกผู้หญิงอ่ะอีหมวยกับอีจ๋าเนี่ยมันจะอยากได้การ์ดของจองกุ๊กกัน เราเลยอยากได้การ์ดของจองกุ๊กนะว่าเราได้ของจินมาไม่เป็นไรเราเหลืออีก3อัลบั้มเดี๋ยวเราลองดูว่า เราจะได้จองกุ๊กไหมแต่ก่อนอื่นเลยเรามาพูดกันก่อนดีกว่าว่า ทำไมเราถึงชอบ BTS นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า BTS เนี่ยเป็นวงที่ จะจำกัดความกำจัดความกำจัดความจำกัดความยังไงดีนะครับ What the จำกัดความยังไงดีนะคือ BTS เนี่ยเป็นวงที่ไม่น่าเบื่อนะครับผมคือไม่น่าเบื่อยังไงนะครับผมคิดว่า BTS เนี่ยเป็นวงที่ครบเครื่องนะทุกอย่างครบหมดเลยเป็น performer ที่ดีที่สุดในยุคนี้นะสำหรับผมนะเป็น เขาไม่ใช่นักร้องอย่างเดียวแต่เขาเป็น performer นั่นเองนะครับทุกคนก็คือสามารถ perform สามารถเต้นสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างที่แบบ ที่เจ๋งอะเอาง่ายๆเจ๋งอะเวลาดูเพลงของ BTS เนี่ยเขาเป็นวงที่เต้นอะไม่ค่อยพร้อมกันนะ เต้นไม่ค่อยเหมือนเป๊ะๆจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละคนเต้นลายไม่เหมือนกันและแต่ละคนน้ำเสียงเนื้อเสียงอะไรจะไม่ค่อยเหมือนกันคือเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันซึ่งมีความแตกต่างของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างมากมันเลยทำให้เขาเนี่ย ดูแบบน่าสนใจอ่ะไม่น่าเบื่อเอางี้ดีกว่า นี่นะครับผมเราได้มาอีกแล้ว อันนี้เราได้การ์ดของใครวะเราได้การ์ดรวมอ่ะมีการ์ดรวมด้วยเหรอเราได้รวมทุกคนอ่ะ อัลบั้มที่2ได้การ์ดรวม ไม่ดีเลยอยากได้จองกุกนั่นเองนะครับผมเพื่อให้อีพวกนั้นหมั่นไส้เล่นโอเค ก็คือถ้าคนที่เคยดู วิดีโอ BTS เนี่ย หรือ choreograph ของ BTS การเต้นการร้องเพลงของ BTS เนี่ยคือจะแยกออกง่ายมากว่าแต่ละคนเนี่ยลายเต้นจะไม่ค่อยเหมือนกันและ เสียงร้องจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์หลักๆเลยของ BTS นะครับผมแล้วก็ BTS เนี่ยเป็นวงที่เต้นคือเต้นเก่งมากนะผมว่า choreograph เขายากมากเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยจินเรามาพูดถึงจินก่อนเลยแปะรูปไว้ตรงนี้ตึ้งจินนั่นเองนะครับผมจินก็คือคนที่ เราได้การ์ดไปเมื่ออัลบั้มแรกนะครับผมจินเนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเป็นคนที่เขาจะเป็นคนแนวแบบฮาฮาโกโก้แล้วแบบเป็นคนอบอุ่นนะนึกออกไหมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวที่จะเล่นมุกอะไรเงี้ยเขาจะชอบพูดว่า I'm worldwide handsome อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมคือ และเสียงร้องเขานะก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคือต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ ถูกลากเข้ามาในวงเพราะหน้าตาล้วนๆเลยนะอ่ะอัลบั้มที่ 3 เราได้ J-Hope นะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดถึง J-Hope เรื่อยๆจินเนี่ยเป็นคนที่ถูกลากเข้ามาในวงเพราะหน้าตาล้วนแต่เขาพัฒนาตัวเองยันร้องเพลงได้เพราะมากนะช่วงนี้ คือตอนนี้ร้องเพลงเพราะมากเสียงดีมากนะจินเนี่ย และเขาก็มีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเขาเนี่ย พูดยังไงดี เขาเป็นคนเบ๊อะเบ๊อะโกโก้อะเวลาไปไหนมาไหนเขาจะแบบเฮฮาตลกยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะมันเลยทำให้เขาแบบมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เต้นเก่งสุดอาจจะไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเก่งสุดแต่ personality เวลาแบบไปออกรายการอะไรเงี้ยมันทำให้เขาดูดีอะเอาง่ายๆแบบว่าดูอบอุ่นอะดูเป็นเหมือนถ้ามีพี่ชายก็อยากมีพี่ชายประมาณนี้นึกออกไหมทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละจินนะ ส่วนคนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ RM นั่นเองนะครับผม RM เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเหมือน RM เนี่ยย่อมาจาก Rapmon ตอนแรกนะแต่ทีนี้ทีหลังเขามาเปลี่ยนเป็น Real Me นะหลังจากอัลบั้มที่แล้วมั้ง Map of the Soul Persona นะซึ่ง Real Me เนี่ยมันหมายความว่าตัวฉันจริงๆอะไรประมาณนี้อันนี้อีจ๋าเล่ามาอีกทีนะครับผมทุกคน ก็เอามาเล่าให้ฟังอีกทีนะอันนี้ไม่มีการ์ดอ่ะอ๋อนี่ไงเจอละการ์ด เราได้การ์ด RM นะครับผมคนที่เรากำลังพูดถึงอยู่ซึ่ง RM เนี่ยมีเอกลักษณ์ยังไงนะครับผม RM เนี่ยเป็นคนที่เป็นแรปเปอร์ของวงนะซึ่งแรปเก่งมากนะทุกคนคือเอาง่ายๆมีคนหนึ่งในวงอ่ะจองกุ๊กอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้จะเข้าวงนี้นะแต่พอได้ฟัง RM แรปอ่ะก็คืออยากเข้าวงนี้เลยเว้ย RM เนี่ยแรปเก่งขนาดไหนคิดดู แล้ว RM เนี่ยก็คือ เป็น leader ของวงอีกต่างหากนะครับผมทุกคนก็คือ เขามีเอกลักษณ์ตรงไหนตรงที่ว่าเขาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้นั่นเองอ่ะการพูดภาษาอังกฤษได้นี่มันดีต่อวงยังไงนะมันทำให้วงดังยังไงนะทุกคนคิดดูนะว่าเวลาไปรายการต่างประเทศอะ RM เนี่ยจะเป็น translator เป็นคนพูดอะแล้วมันจะดู natural กว่าทุกคนมันจะแบบดูเป็นธรรมชาติกว่าทีเนี้ยพอไปแบบรายการภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคนทั่วโลกอะมันสามารถ relate กับคอนเทนต์เขาได้อะนึกออกปะ นั่นแหละเลยทำให้ RM อะดูเท่เว้ยแล้ว RM แบบ พูดภาษาอังกฤษได้ตัวสูงอะไรเงี้ยแล้วเป็น leader ของวงอ่ะซึ่งตามที่ดูนะไม่ค่อยได้ตาม BTS แบบลึกขนาดนั้นไม่ใช่ ARMY ที่แบบติ่งขนาดนั้นแต่ที่ดูคร่าวๆนะคือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ RM RM เนี่ยจะแต่งเพลงเองด้วยนะครับผมอ่ะ นั่นก็คือเอกลักษณ์ของ RM นั่นเองนะครับเป็น leader ของวงนั่นเองนะครับผม และเรามาคนต่อไปกันดีกว่านะครับผมทุกคนคนต่อไปที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ชูก้านั่นเองนะครับผมชูก้าเนี่ย พูดถึงชูก้าเนี่ยก็คือ มีเอกลักษณ์ยังไงนะครับผมคนที่3ของวงนั้นมีเอกลักษณ์ยังไงก็คือชูก้าเนี่ยเป็นคนที่แรปเร็วมากนะครับผม ท่อนแรปของเขาเนี่ยจะ cool มากถ้าคือเราฟังภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกแต่เวลาเราฟังท่อนแรปของชูก้าเนี่ยมันเท่เว้ยแบบ ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยเวลามันแรปอะแล้วเวลาเขาแรปนะเขาจะมีแบบ body language ที่แบบฮิปฮอปอะมันจะแบบเท่อะมันจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะแล้วเขาจะแรปไวมากแรปเก่งมากนะทุกคนส่วนคนต่อไปนะครับ J-Hope J-Hope เนี่ยต้องบอกก่อนว่าข้อดีของเขานะที่ทำให้เป็น บุคลิกของวงนะคือไม่ใช่การเต้นไม่ใช่การร้อง ไม่ใช่การแรปนะครับผมแต่จริงๆเขาเป็นแรปเปอร์ของวงนะซึ่งแรปได้ดีนะซึ่งแล้วเสียงร้องเนี่ยบางครั้งเขาก็ร้องเพลงนะแต่ร้องได้ดีเหมือนกันแล้วเต้นเนี่ยเต้นคือเต้นเก่งที่สุดในวงเอาง่ายๆเขามี2เอกลักษณ์หลักๆของเขาที่ทำให้เขาเก่งมากในวงนะครับก็คือการเต้นเนี่ยเขาเต้นโหดสุดในวงแล้วปกติเขาจะเป็นคนแบบว่าสอนเพื่อนเต้นอะแบบว่าcorrect แบบเขาเรียกไงแก้ choreograph ของคนในวงอะนึกออกไหมคนนี้เต้นผิดเจโฮปจะเป็นคนแก้ให้คนแก้ให้อะไรเงี้ยคือเต้นเก่งที่สุดในวงนะเป๊ะมากคนนี้ส่วนข้อดีหลักๆของเขานะเขาเป็นคนที่ cheerful มากเป็นคนที่แบบ sunny มาก cheerful cheerful ภาษาไทย happy เป็นคน happy อารมณ์เฮฮา
เรียก สนุกสนาน
เป็นคนสนุกสนานมากนะเจโฮปทุกคนจะเห็นว่าเวลาไปออก interview อะไรเงี้ยเจโฮปจะเป็นคนที่แบบว่า personality แจ่มใสมากยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะซึ่งเวลาไปออก interview ต่างประเทศเนี่ยคนแบบต่างชาติเนี่ยชอบมากนะเจโฮปเนี่ยมันทำให้ interviewer อ่ะแบบคนที่สัมภาษณ์เราอ่ะดูแบบไม่เกร็งจนเกินไปอ่ะและ happy อ่ะมันเฮฮาแจ่มใสไปหมดเลยเจโฮปเนี่ยเรียกง่ายๆนะคำจำกัดความง่ายๆนะจะเป็นแบบ life of the party อ่ะเป็นแบบว่า เป็นคนนำปาร์ตี้มานึกออกปะคนแบบทำให้ปาร์ตี้สนุกสนานนะอะไรประมาณเนี้ยเจโฮปเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีหลักๆของเจโฮปนะ คนต่อไปครับ V เนี่ย เขาเรียกอะไรถ้าเปรียบเทียบเหมือนทีมบาสเกตบอลนะเปรียบเทียบเหมือนคุโรโกะ คุโรโกะโนบาสเกตอะเคยดูกันเปล่าคุโรโกะเนี่ยเป็น ไม่ใช่เป็น ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเล่นบาสมี5คนอะถูกไหม5คนหลักใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีคนที่6อะที่แบบเก่งมากๆอะเป็นตัวแบบตัวฉีกอะเอามาใส่ไปให้ครบในทีมอะนึกออกปะซึ่งตัวที่6เนี่ยผมว่าเก่งมากนะมันต้องมีเอกลักษณ์ของมันมันต้องแปลกแหวกแนวของมันนะซึ่งผมว่า V เนี่ยเป็นตัวนั้นของทีมนี้เลยนะ ของ BTS คือสิ่งที่แปลกของเขานะคือเขาอะเสียงทุ้มมากนะซึ่งทุกคนในทีมเสียงทุ้มที่สุดใน BTS แล้วผมว่าแล้วเสียงเขาเนี่ยแบบจะแบบ ออกเสียงเขาเนี่ยจะออกแบบทุ้มจะออกทุ้มๆและจะออกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนึกออกปะเสียงแบบผู้ชายผู้ชายอ่ะนึกออกปะ
Oh, you touch my tra-la-la.
ไอสิ่งที่แปลกของเขาเนี่ยคือเขาอะเวลาเขาเต้นสไตล์การแต่งตัวหรือว่าอะไรของเขาเนี่ยเขาจะแปลกแหวกแนวไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะผมว่าความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่า V เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า ทำให้วงอ่ะไม่น่าเบื่อเลย สมมติแบบเต้นๆอยู่ถึงท่อนฮุกใช่ไหมคนนำก็จะเป็น center ถูกป่ะจองกุ๊กอะไรเงี้ยถ้าพักพอไปท่อนฮุกที่2อ่ะก็อาจจะมาเป็น V หรือไม่ก็จีมินแทนนะแบบมันเปลี่ยนกันไปได้เรื่อยๆนี่เป็นเอกลักษณ์ของวง BTS นะคือแบบทุกคนแบบเก่งหมดเลยอ่ะแบบมี stage presence หมดเลย ส่วนคนต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับคือจองกุ๊กนั่นเองนะครับผมจองกุ๊กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็น center ของวงนะ center หมายความว่าอะไร center หมายความว่า คนที่เป็นตรงตัวกลางคนที่ยืนตรงกลางของวงนะเวลาเต้นท่อนฮุกหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมก็คือจองกุ๊กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่เสียงเพราะมากและเต้นเก่งมากนะคือไปเรียนเต้นจากอเมริกาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมีช่วงหนึ่งเขาไปอเมริกาเพื่อไปเรียนเต้นอ่ะนั่นนะ ก็คือเสียงเพราะ เต้นดีแล้วก็ เป็น center ของวงหน้าตาดีคือ ถ้าผมดูที่ดูมานะส่วนใหญ่นะผู้หญิงอ่ะจะติ่งจองกุ๊กกันเพราะว่าหน้าตาดีเต้นดีและได้อารมณ์มากที่สุดนะคือคนที่ อยู่ center เนี่ยต้องแบบครบเครื่องทุกอย่างอะร้องได้เต้นได้อะไรทุกอย่างได้นะผมว่าจองกุ๊กเนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามีความสามารถหลายอย่างและมีความสามารถแบบเก่งทุกอย่างอะนึกออกปะ แล้วเป็นน้องเล็กสุดของวงเอาง่ายๆคือเหมือนแบบว่า overall เป็นคนแบบ เป็นคน all round อะ all round หมายถึงแบบว่าเก่งทุกอย่างประมาณนั้นมากกว่านี่คือเอกลักษณ์ของจองกุ๊กเราจะมาพูดถึงคนสุดท้ายกันนะครับผมที่ทำให้วงเนี้ยไม่น่าเบื่อเลยนะครับผมอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะจริงๆผมว่าผมชอบคนนี้มากที่สุดแต่ว่าไม่ชอบใครเป็นพิเศษนะแต่ว่าชอบคนนี้มากที่สุดนะ <laughs> ก็คือจีมินนั่นเองนะครับผมจีมินอ่ะจีมินเนี่ยจะมาพูดถึงจีมินเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีdance line อยู่ 4 คน ถ้าจำไม่ผิด 4 คนนะ จะเป็น J-Hope จีมิน จองกุ๊ก แล้วก็ V อ่ะสี่คนนี้จะเป็น dance line หลักนะ แต่ว่า chorus หลักๆอ่ะ เวลาเขาร้องเพลงแบบท่อนแบบที่มันมันๆได้อารมณ์อ่ะ มันจะมีอยู่ 3 คน มันจะมี V จองกุ๊ก แล้วก็จีมินนะ V จองกุ๊ก แล้วก็จีมิน 3 คนนี้อ่ะ ซึ่งในบรรดา 3 คนนี้ผมชอบจีมินมากที่สุด เพราะว่าอะไรจีมินเนี่ยนะเป็นคนที่เต้นแล้วได้อารมณ์มากที่สุด แล้วเวลาล็อกอ่ะเขาล็อกแรงมากล็อกท่าแบบจะล็อกแบบได้อารมณ์มากทุกคนต้องไปดูนะ เหมือนถ้าผม จำไม่ผิดนะ เหมือนอีจ๋าเล่ามาอีกทีนะว่าจีมินเนี่ยเป็นคนที่เรียนในมหาลัยมั้งเรียนเกี่ยวกับ contemporary dance อะไม่รู้สะกดหรือว่าพูดถูกปะนะ contemporary dance อะลองไปดูเขามันจะเป็นแนวเต้นคล้ายๆในเพลง Black Swan อะเออแนวเต้นประมาณนะซึ่งจีมินเหมือนเรียนมานะ ก็เลยแบบถ่ายทอดอารมณ์ทางการเต้นได้แบบดีกว่าคนอื่นๆนะ ผมรู้สึกว่า ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าซื้ออัลบั้ม4อัลบั้มเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมในอัลบั้มเนี่ยก็จะมีแน่นอนครับมี CD นะครับผมก็มีการ์ดของแต่ละ member นะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้ RM J-Hope จินแล้วก็ รูปรวมนะครับผมนี่นะครับได้นี่ได้การ์ด รูป member นะแล้วก็จะมีโปสการ์ดอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปรวมของทุกคนนะอันนี้จะได้เหมือนกันทุกอัลบั้มนะจะเป็นลายเซ็นของแต่ละคนก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น manual ต่างๆซึ่งอันนี้เป็นเนื้อร้องเนื้อเพลงและ คำแปลต่างๆนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์กระดาษนะ รูปรวมของแต่ละคนนะครับผมซึ่งไอ้โปสเตอร์เนี่ยของแต่ละอัลบั้มเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะนี่อันนี้จะเป็นแนวแบบสดใสหน่อยนะทุกคนก็จะเป็นแนวสดใส นี่ ลองดูนี่ประมาณนี้ สดใสหน่อยนะเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าอัลบั้มนี้ เนี่ยเห็นเลข7ไหม เลข7มันเป็นสีน้ำเงินแบบมีหลายสีอะไอ้รูปข้างในอะโปสเตอร์ข้างในมันเลยสดใสหน่อยถ้าเราเอาเป็นสีดำอย่างนี้นะรูปข้างในก็จะเป็นแบบ dark dark มืดๆหน่อยอะทุกคนเข้าใจปะเนี่ยสีดำอย่างเงี้ยข้างในก็จะเป็นแบบ black swan อะไรอย่างเงี้ย แบบประมาณนั้นอะ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับผมราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่มันอยู่ประมาณ 2,300 2,300 ถึง 2,500 ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็จริงๆแล้วสั่งผ่านเพื่อนนะชื่ออีหมวยนะซึ่งวันนี้เสียใจมากเราไม่ได้การ์ดของจองกุ๊กนะเราไม่ได้ทำให้อีหมวยหมั่นไส้เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะเราได้การ์ดของ ใครก็ไม่เป็นไรเหมือนกันหมดนะเราจะซื้อมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆนะแล้วก็ สั่งทั้งหมดเนี่ยอัลบั้มเนี่ยมีทั้งหมด4เวอร์ชันด้วยกันนะครับทุกคนก็ลองไปสั่งดูกันได้นะสั่งแบบผ่าน Twitter ที่เขาแบบรับสั่งจากเกาหลีอะไรเงี้ย นะแล้วมันก็จะได้รูปอ่ะรูปที่มันสามารถแบบตั้งได้อะอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีขาตั้งมาให้อะตั้งได้ ทั้งหมด4รูปด้วยกันนะเพราะว่าเรามี4อัลบั้มไงเขาก็จะมีประมาณ4รูปให้เรานะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วครับผมก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนก็อยากบอกก่อนว่าทุกอย่างที่พูดไปในคลิปนี้นะครับไม่ได้หาข้อมูลอะไรมา support เลยนะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับซึ่งวงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ตามลึกตาม detail ขนาดนั้นส่วนตัวเป็นคนที่ชอบวงนี้จริงๆแบบชอบจริงๆนะแต่ว่าไม่ได้ติ่งอย่างขนาดที่ว่าไปตามหาข้อมูลตามทุกฝีก้าวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะ story ทั้งหมดที่ได้ยินมานะก็คืออีจ๋าอีหมวยเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะต้องบอกก่อนว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยบางอันมันอาจจะตรงบางอันมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นนะเพราะฉะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากันนะครับทุกคน <laughs> เป็นคนที่ไม่ได้ตาม BTS ลึกขนาดนั้นนะแต่ว่าชอบนะชอบวงนี้ก็เลยอยากเอามา unboxing ให้ดูและเอามาบอกว่าทำไมผมถึงชอบวงนี้นั่นเองซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับทุกคนอย่าดราม่ากันนะ อาร์มี่อย่าดราม่านะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะ โปรดนะครับ โปรดไปด่าอีจ๋ากับอีหมวยนะครับ เดี๋ยวแท็ก IG ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ไปด่าพวกมันเลยนะ พวกมันเป็นคนเขาเรียกอะไร แพร่เชื้อให้ผมเองนะครับผม เอาละครับทุกคนขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถึงแม้คุณจะไม่กด subscribe แต่เข้ามาดูช่องด้วยนะครับ มันจะได้เงินแอดครับผม ขอบคุณมากครับ